บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายสุวรรณ จีรมกร ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาลิปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบรัตนสูตรยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากจตุนันตุภาสิตังสัตมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายาทิวาจรโตจารันติเยภริงตสมาหิเนรักขตาอาปามตายังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขยังวิราคังอามตังปณิตังยะถาคชาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมนะตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมภูตาเสโทปะละ ปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะวิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคคลาอาตาสตังปัสสัทธาจัตตาริ เอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิธัมปิสังเค รัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปายุตตามนัสสาทาเพนนิกามิโนโคตามสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยทินตะขีโลปทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตพิยสัมปกัมปิโยตถุปมังสาปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปาสติธรรมปีสังเครัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสัพปมตานเตภวังอาตามมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสหวัสสะทัสสะนะสัมปทายะตยสัสสุธรรมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจิตัญจสีรปตังวาปิยถาติกินจิจตุหปาเยหิ จะวิปมุตโตสจาพิธานานิอาภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กายเยนวาจายุทธาเจตสาวาภโพโสตัสสะปฏิจทายะอภัพพตาทิฏฐาปทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวานาปคุมเมยถาภู สีตักเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหตถูปมังคัมมวลังอาเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเท รัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวรัญญูวรโท วราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเท รัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวัง นัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณนิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวานตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง พุทธังนามัสสามสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวานตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวานตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง สังฆังนามัสสามสุวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตสัพพะโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวาสัพเพติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุตตาปจา ยิโนจัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง พะลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาคยายังวิหารติขยาสีเสสติงภิกขุสหัสเสนาตัตละโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตัง กินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมทุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตัง คานสัมผัสโสอาทิโตยามปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสักขีนาโทหขีนา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยามิตังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อาทุกขามาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตโยสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพพินติรูเปสุปีนิพพินติจักขุวิญญาเนปีนิพพินติจักขุสัมผัสเสปีนิพพินติยัมมิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติ โสตัสมิงปีนิพพินติสัทเทสุปีนิพพินติโสตวิญญาเนปีนิพพินติโสตสัมผัสเสปีนิพพินติยัมมิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติคานัสมิงปีนิพพินติคันเทสุปีนิพพินติคานวิญญาเนปีนิพพินติคานสัมผัสเสปีนิพพินติยัมมิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติชิวหายปีนิพพินติรเสสุปีนิพพินติชิวหาวิญญาเนปีนิพพินติชิวหาสัมผัสเสปีนิพพินติยัมมิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อะทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติกายสมิงปีนิพพินติโพธเพสุปีนิพพินติกายวิญญาเนปีนิพพินติกายสัมผัสเสปีนิพพินติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติมานัสมิงปีนิพพินติธัมเมสุปีนิพพินติมโนวิญญาเนปีนิพพินติมโนสัมผัสเสปีนิพพินติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาสุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมมจริยัง กะตังกรณียังนาปรังอิตตายาติปชานาตีติอิธมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงิมัสมินจปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหสัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนันตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาลาณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทายเยตาระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวนัตตารูปัญจทัง ภิกขเวอัตตาภวิสานัยทังรูปังอาพาทายาสังวัตเตยละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาสัสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินจลปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาใจทังภิกขเวอัตตาอภวิสานัยทังเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยละเพตจะเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจโคภิกขเวเวทนาอนัตตาสัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินจลปติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาใจทางภิกขเวอัตตาภวิสานัยทัง สัญญาอาพาทายาสังวัตเตยละเพตจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจโคภิกขเวสัญญานัตตาสัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินจลาปติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานัตตาสังขาราใจทังภิกขเวอัตตาภวิ สังสุนยิทังสังขาราอาพาทายาสังวัตเตยุงละเพตจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจโคภิกขเวสังขารารัตตาสังตัสมา สังขาราอาพาทายาสังวตันตินจรัปปติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอัตตาวิญญาณันใจทังภิกขเวอัตตาวิสานยิทังวิญญาณังอาพาทายาสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจโขภิกขเววิญญาณังอัตตาสมาวิญญาณังอาพาทายาสังวัตตินจรัปปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญตาภิกขเวรูปังนิจัง วาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังปันเตตังกิงมัญญตาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญตาภิกขเวสัญญานิจาวานิจจาวาตินิจจาพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญตาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาตินิจจาพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญตาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอคตังวะปิจราวาโอระลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอเวตังยถาภูตังสัมมปัญญายตถพังยากาจิเวทนาติตานาคตปัจจุปันนาคตาวาเวทนาวาโอระลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายตถพังยากาติสัญญาติตานาคตปัจจุปันนาคตาวาพิจารณาวาโอฬารกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายตถพัง เยเกจิสังขาราตีตานาคตปัจจุปันนาคตาวะปิสิลาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทูเรสันเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสอัตตาติเอเวตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอคตังวาปิลาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันตูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมิเมโสอัตตาติเอเวตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพพินติเวทนายปีนิพพินติสัญญาปีนิพพินติสังขาเรสุปีนิพพินติ วิญญาณสมิงปีนิพพินตินิพพิน
ทางวิราชติวิรา
คาวิมุจติวิมุตตมิงวิมุตตมีติ
ญาณังโหติ
ขีนาชาติมุติตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิตตายาติปชานาติติธรรมโวจะภควาอัตตามนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมัสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายาอาสเวหิ จิตติจิตตานิวิมุตจิงสูติ